วันนี้เลยทุกคนเปิดคลิปมาด้วยความบรรลัยบรรลัยกันมาดูกันว่าบรรลัยที่ว่าคืออะไรนี่เลยเหล็กคาไปเลยครับเพื่อนๆพอถอดออกมากรึกยางรั่วสิครับรออะไรนี่คือรูท่อที่เราจะใส่กันของท่อพี่เกมนะโอ้โหใหญ่มากๆใหญ่กว่าท่อเดิมเยอะก่อนที่เราจะไปเริ่มกันเราก็ซุยของกันก่อนเลยครับหลักๆแล้วของชอบเลยครับเพื่อนๆมาม่าทุกคนรู้กันอยู่ว่าผมเนี่ยใจชอบมาม่ามากเลยครับเพื่อนๆมาถอดท่อใบเดิมออกครับท่อหนูลำลูกกาถอดคอท่อไปแล้วเรามาดูกันนะครับคอท่อเพื่อนๆว่าผมจะใส่ใบไหนนี่ก็ใส่คอนะครับใครจำได้ว่าใบไหนก็คอมเมนต์มาก็เป็นท่อดำนะครับและดูขนาดรอท่อรูท่อครับเพื่อนๆโหลท่อโหลท่อรูท่อมาฟังเสียงกัน แอคไปหนึ่งกรูเป็นยังไงล่ะครับ นี่ท่อพี่เกมบางคำโคตรลั่นนะครับน้องๆดูแค่โลท่อก็รู้แล้วว่าไม่ใช่ลูกหกหกแน่นอนครับนี่ดูดิหนึ่งกำหมัดหนึ่งสี่นิ้วสี่นิ้วเข้าไปได้อะครับเพื่อนๆและดูสิใครชอบกำรอบกำไม่รอบก็บอกมานะอันเมื่อกี้กำไม่รอบแต่เอ้ยไม่ใช่เมื่อกี้กำรอบอันนี้กำไม่รอบนะจ๊ะดูรูท่อสิโอ้โหต่างกันสิบเท่าเยโดล้อเล่นนะมาเปลี่ยนยางกันเลยพอดึงกึกออกยางก็รั่วนะเปลี่ยนเลยเปลี่ยนแกนด้วยแกนก็งอแกนนี้เป็นแกนมีเนียมแล้วก็ซื้อแกนเดิมมาเลยตามด้วยเปลี่ยนยางในด้วยที่ดึงออกเมื่อกี้เขาเรียกว่ารั่วกันเลยคนก็รั่วนะบอกคำเดียวเปลี่ยนไปครับเพื่อนนี้ใส่ไปเลยครับของใหม่ไงใส่กิ๊กก๊อกปลุกกุ๊กกิ๊กงัดยางไป วัยรุ่นก็ใส่ไป นี่ล้อลื่นปลื้อเสร็จแล้วครับทุกคนและนี่ก็คือร้อยยี่สิบห้าปัจจุบันและดีมก็อยู่ข้างหน้านะครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากรู้ว่าผมเอาเงินที่ไหนมาแต่งรถเพื่อนๆก็อย่าลืมดูใต้คอมเมนต์นะครับแล้วฝากเพื่อนๆติดตามไว้ด้วยใครที่อยากให้ทำอะไรอีกคอมเมนต์มาได้เลยหาสปอนเซอร์ชุดสีน้องดีมส่งมาเดี๋ยวทำสีให้ชมกันวัยรุ่น